สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ มาว่ากันในเรื่องก่อนเกมและกันคู่ระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ arsenal เป็นเกม premierleague นัดที่ 10 นะครับ ก็ <clears throat> ผมว่าด้วยความที่ปีที่แล้วเกือบจะ 1 ปีเต็มนะในการพบกันของคู่นี้โดยที่ในซีซั่นก่อนปี 2023 นะครับวันที่เสาร์ที่ 4 นะที่ทั้งคู่พบกันแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 จากประตูชัยของกอร์ดอนในช่วงของครึ่งหลัง ว่าปีนี้เวลาใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วคือผมว่ามันประจวบเหมาะพอดี ผมว่าในซีซั่นก่อน นี่เป็นอีกหนึ่งในนัดในความทรงจำของแฟนๆของอาร์เซนอลหลายๆคนนะครับว่าถ้าเกิดมีคะแนนหรือแม้กระทั่งเอาชนะนิวคาสเซิลในวันนั้นได้ พวกเขาก็จะเป็นแชมป์ไป แต่นั่นแหละครับมันก็เป็นในเรื่องของสมาธิแล้วก็อะไรหลายๆอย่างด้วยวันนี้มาพบกันในสภาพที่ผมว่า ทั้งตัวของนิวคาสเซิลเองแล้วก็ตัวของอาร์เซนอลด้วย ผมว่าไม่ได้พร้อมด้วยกันทั้งคู่ขนาดนั้น เรียกว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งตัวของเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลเองรวมไปถึงอาร์เซนอลด้วย ต้องใช้ผู้เล่นที่มีเท่าที่จำเป็น แล้วก็ผมว่าในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นลงสนามมีความสำคัญมากในเรื่องของพละกำลัง ทั้งคู่เล่นเกมลีกคัพมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีผลที่เอาชนะคู่แข่งไปด้วยทั้งคู่ ทั้งอาร์เซนอลเองก็เอาชนะ ตัวของเพรสตันนอร์ทเอนไป ส่วน นิวคาสเซิลผมว่าอาจจะงานหนักกว่าอาร์เซนอลในเรื่องของการที่ต้องพบกับเชลซีและก็เอาชนะมาได้เหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือนิวคาสเซิลวันนี้ได้เล่นในบ้านนัดที่พบกับ เชลซีในเกมลีกคัพก็พวกเขาก็ได้เล่นในบ้าน ดังนั้นไม่ต้องเดินทางในเรื่องของพละกำลังแต่วันที่เห็นที่เขาเล่นกับเชลซีครับในตัวของนิวคาสเซิลก็ใช้พละกำลังมากพอสมควรเหมือนกัน ในช่วงครึ่งหลังเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนผู้เล่นนะครับตั้งแต่นาทีที่ 60 อีซักได้พักโจวิลล็อกได้พัก ค่อยๆทยอยพักกันไป แต่หนึ่งในมิดฟิลด์ของนิวคาสเซิลโทนารียังคงเป็นคำถามอยู่นะครับสำหรับผมเหมือนกันรวมไปถึงโจลิงตันด้วย ถ้าได้ลง คือเล่นไป 90 นาทีเต็มและใช้พลังงานเยอะมากนะครับในเกมกับเชลซี 2 คนนี้ถือว่าเป็นมิดฟิลด์สำคัญของนิวคาสเซิล ถ้าพูดถึงในเกมของนิวคาสเซิลนะครับเป็น 4-3-3 ก็จริงแต่แบ็คขอไปครับปีกทั้ง 2 ฝั่งของนิวคาสเซิล ทั้งตัวของกอร์ดอนแล้วก็อัลเมรอน ผมคิดว่าน่าจะมีใครได้พัก เพราะว่าตัวของอัลเมรอนแล้วก็ตัวของ ฮาวิบานในเกมลีกคัพพวกเขาได้พักทั้งคู่นะ ดังนั้นยังคงเป็นคำถามเหมือนกันว่าตัวของกอร์ดอนเองจะลงสนามตั้งแต่ต้นเกมไหมหรือจะลงสลับกับนักเตะที่ได้พักไปไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของแฮร์รี่บาร์นส์เองหรือแม้กระทั่งตัวของอัลเมรอนด้วย ต้องไปรอดูกันนะครับว่าในเกมที่จะพบกับอาร์เซนอลเอ็ดดี้ฮาวจะจัดผู้เล่นยังไง แต่ถ้าเรามาพูดถึงในเกมกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเองพูดถึงอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันในเรื่องของผู้เล่น อย่างที่เราทราบกันไปนะครับผู้เล่นตัวหลักๆของอาร์เซนอลก็ยังคงเจ็บกันอยู่ไล่มาตั้งแต่แผงกองหลังนะครับก็คือตัวของกาเบรียล มากาเยสแต่โชคดีนะครับที่ได้ตัวของซาลิบากลับมาจากการติดโทษแบนไป เกมนี้จะมีซาลิบาแต่คู่ของเขาจะเป็นใครอันนี้ยังคงเป็นคำถามอยู่เหมือนกันจะเป็นเบนไวท์ไหมถ้าตัวของเบนไวท์หุบเข้ามายืนคู่กับซาลิบาดังนั้นทางด้านขวาเองของอาร์เซนอลก็คงเป็นปาเตแต่ถ้ายังคงยึดนะครับเอาตัวของเบนไวท์ออกไปเล่นเป็นแบ็คขวาดังนั้นผมว่าแบ็คซ้ายก็คงเป็นหน้าที่ของทิมเบอร์และอาจจะใช้ตัวของคิวิออมาจับคู่กับตัวของซาลิบา ก็ว่ากันไปนะครับผมว่าคงเป็นผลออกมาจากการซ้อมว่าจะใช้ใครสำหรับคู่ของซาลิบาจะเป็นไวท์หรือคิวิออแล้วเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับในเกมนั้นตรงกลางสนามของอาร์เซนอลก็คงใช้เมริโน่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้คู่กันกับตัวของ เดแคลนไรซ์ไหมหรือจะใช้ตัวของจอร์จินโญ่ปาเตขึ้นมาเสริมอันนี้ไปว่ากันไปนะครับเป็นคงเป็นในเรื่องของแท็กติกของอาร์เตต้าปีกซ้ายผมว่าก็ยังคงใช้ตัวของมาร์ติเนลลี่ขวาเป็นซาก้าหน้าเนี่ยก็คงเป็นไคฮาวเวสจะเล่นคนเดียวหรือจับคู่กับทอสซาอันนั้นก็คงต้องไปรอดูเหมือนกันแต่ผมว่าในการที่ทอสซาได้พักเต็มเต็มเกมไปในเกมลีกคัพอ่ะ มี2ตัวเลือกสำหรับผมนะก็คงลงมาแทนทำหน้าที่แทนตัวของมาร์ติเนลลี่หรือจะลงมายืนเป็นคู่หน้ากับตัวของ ไคฮาวเวสก็ได้เหมือนกันต้องรอดูเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็แท็กติกของไอร์เตต้าอีกครั้งหนึ่ง กลับมาว่ากันในเรื่องรายละเอียดในเกมผมว่าเกมนี้ นิวคาสเซิลก็คงเล่นเหมือนกับที่เล่นกับเชลซีนั่นก็คือตรงกลางเนี่ยอัดมันแน่นเลย3คน ผมว่าก็คงเป็นโจลิงตันไม่ก็โจวิลล็อกนะครับรวมไปถึงตัวของโทนาลี่แล้วก็คนที่ได้พักมากที่สุดนั่นก็คือบูโน่กิมาไลส์ยืนเป็นหลักให้กับนิวคาสเซิลแน่นอนนะครับตรงกลางสนาม มิดฟิลด์3คนนี้จะพยายามบีบเกมตรงกลางสนามของอาร์เซนอลไม่ให้ออกบอลง่ายๆจะบีบเกมของอาร์เซนอลเนี่ยออกไปทางด้านข้างเหมือนกับในวันที่ทำได้ดีกับเชลซีพอเกมออกไปทางด้านข้างครับและจะใช้ตัวของแบ็คของตัวเองแล้วก็ปีกทั้งสองข้างเนี่ยลงมาช่วยในเกมวันนั้นนะครับทั้งตัวของกอร์ดอนแล้วก็โจวีล็อกจะออกมาช่วย มันก็เลยกลายเป็นว่าบีบให้เกมออกไปทางด้านข้างแล้วจัดการเกมทางด้านข้างน่าจะง่ายกว่าการให้พื้นที่ตรงกลางของอาร์เซนอล อันนี้น่าจะเป็นเกมของนิวคาสเซิลส่วนอาร์เซนอลก็ครองเกมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้อาศัยจังหวะของตัวเองพลิกบอลเข้าไปใช้การเดินเกมของซาก้าเป็นหลักเหมือนเดิมถ้าซาก้าได้พลิกบอลได้เล่นกับบอลเยอะๆมากๆผมว่าเหนื่อยแน่นะครับสำหรับตัวของขอไปครับสำหรับตัวของนิวคาสเซิล ดังนั้นการไม่ให้ทั้งตัวของไฮฮาแวสหรือแม้กระทั่งตัวของทอสซาพลิกง่ายๆเนี่ยแล้วบีบเกมพยายามให้ออกไปทางด้านข้างให้ได้มากที่สุดและจัดการเอาผมว่าน่าจะทำได้ดีสำหรับตัวของนิวคาสเซิล แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อาร์เซนอลพลิกเข้าไปเล่นได้อาศัยสักจังหวะ 2 จังหวะแหละ และเฉียบคมพอผมว่าอาร์เซนอลก็น่าจะได้ประตูจากจังหวะเหล่านี้ในจังหวะ open play ของทั้งคู่ ถ้ามาว่ากันในเรื่องลูกตั้งเตะลูกฟรีคิก นั่นแหละครับมันจุดเด่นของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้เหมือนกันถึงแม้ในช่วงหลังๆอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้คมกริบมากขนาดนั้นในเรื่องลูกเตะมุมแต่ลูกตั้งเตะหลายๆครั้งพวกเขาก็ได้ประตูจากจังหวะเหล่านั้นมาในเกมกับเพรสตันนอร์ทเอนด์เราเห็นแล้วเหมือนกันนะครับว่าลูกฟรีคิก ที่ตัวของมาร์ติเนลลี่ cross บอลเข้ามาแล้วก็หม่งตั้งเข้ามาให้กับตัวของกาเบรียลเจซุส volley เข้าไปผมว่าก็เป็นทีเด็ดให้กับอาร์เซนอลได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าพูดถึงตรงจุดนี้แล้วผมก็ยังคงมองว่าอาร์เซนอลมีความหลากหลายมากกว่านิวคาสเซิลในเรื่องของลูกโจมตีแล้วกันไม่ว่าจะเป็นจากจังหวะทั้ง Open Play เองก็ดีหรือแม้กระทั่งจังหวะในการลูกตั้งเตะต่างๆขอแค่นักเตะของอาร์เซนอลยังคงมีสมาธิในเกม ถ้าย้อนกลับไปในปีที่แล้วเราจะเห็นเหมือนกันว่าบอลเหมือนจะออกไม่ออกแต่ว่านักเตะของอาร์เซนอลก็มัวแต่ไปยกมือครับไปยกมือแล้วก็ชี้ไปยกมือชี้ไปเราเห็นภาพจำนั้นมา จังหวะเหล่านี้แหละครับถ้าอาร์เซนอลจัดการไปโดยที่ตัวเองมีสมาธิกับเกมตั้งใจเล่นให้ทุกลูกทุกลูกรูปแบบผมว่าอาร์เซนอลวันนี้โอกาสชนะนิวคาสเซิลผมว่ามีสูงเหมือนกัน ถึงแม้ผลงานนะครับในเกมกับเชลซีผมว่านิวคาสเซิลทำได้ดีนะแต่ในเรื่องของพละกำลังแล้วก็นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บด้วยผมว่าปัญหามันไม่ได้ต่างไปจากอาร์เซนอลเลยปัญหาเนี้ยของนิวคาสเซิลครับมันสะสมมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วละ ซีซั่นที่แล้วครับที่นักเตะหลายคนไม่พร้อมจริงๆแล้วมันลากยาวมาจนถึงปัจจุบันผมว่ามันเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวของเอ็ดดี้ฮาวเหมือนกันนะครับในเรื่องของนักเตะที่ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแล้วก็หลายๆคนคือผมว่าเขาใช้กำศึกมาหนักอ่ะคือถึงแม้เอ็ดดี้ฮาวเป็นคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเขาก็พยายามหมุนนักเตะแล้วนะแต่โปรแกรมมันก็ไม่ได้เบาเลยแล้วก็ลากยาวกันมานะครับอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันปีนี้เราถึงได้เห็นนักเตะหลายๆคนจากหลายๆทีมนะ ทยอยกันบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ดูพละกำลังก็ไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นในแต่ละเกมเราดูเรารู้เหมือนกัน ดังนั้นก็วันนี้ว่ากันไปนะครับผมมองว่าตรงกลางสนามจะเป็นตัวตัดสิน ถ้าตรงกลางสนามของนิวคาสเซิลทำได้เหมือนกับในวันที่พบกับเชลซีก็ยังเป็นคำถามของผมเหมือนกันว่าจะเล่นแบบในวันที่เล่นกับเชลซีไหมก็คือการไป press สูงเข้าใส่ แต่การเล่นแบบนั้นนะครับมันใช้พละกำลังเยอะมากนะคือขึ้นไป press สูงและถ้าอาร์เซนอลแกะ press ออกมาได้ คือผมว่าเป็นปัญหาเหมือนกันแนวรับของนิวคาสเซิลไม่ได้เร็วขนาดนั้นฟาเบียนแชร์เองก็ดีหรือแม้กระทั่งตัวของ เคลิสนะครับในแนวหลังนะ คือถ้าคู่นี้ได้ลงสนามแล้วแดนเบิร์นเนี่ยออกไปเป็นแบ็กซ้ายแทนลูอิสฮอลที่ผมว่าในเกมลีกคัพเขาใส่สุดจัดเต็มไปแล้วนะ ผมว่าพละกำลังก็อาจจะไม่ได้เหลือเหมือนกัน แดนเบิร์นที่ได้พักไปคงได้กลับมายืน แต่จะยืนในตรงไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน นั่นแหละครับ ผมว่าในพื้นที่แนวรับของนิวคาสเซิลยังมีพื้นที่ให้อาร์เซนอลเจาะอยู่ ถ้าจะเปิดมาแลกแบบนั้นก็ผมว่าพวกเขาเองก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันในการที่จะเล่นเกมรับกับแนวรุกของอาร์เซนอลที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพื้นที่ให้พวกเขาเล่น พวกเขาจะทำได้ดี ดังนั้นการเล่นเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วบีบเกมให้เหนียวแน่นเนี่ยแล้วรอจังหวะของตัวเองเพราะว่าตัวเองมีทั้งอิซัก มีปีกที่มีความเร็วทั้งกอร์ดอนทั้งฮาวิบานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะของตัวเอง ผมว่าคิดว่าเอ็ดดี้ฮาวน่าจะมาในทรงแบบนี้ ส่วนอาร์เซนอลก็คงเล่นในเกมแบบของตัวเองคือครองบอลเอาไว้แล้วรอช่องมันเปิด โดยคนที่ฝากบอลไว้ก็มีทั้งซาก้าเป็นหลักเลย แล้วก็คายฮาวเวสของเรานะครับ ที่จะมีจังหวะที่ประหลาดอยู่แล้วพลิก 2-3 จังหวะแล้วเข้าไปทำแต่ถ้า open play มันตื้อด้วยกันทั้งคู่ ผมว่าอาร์เซนอลมีทีเด็ดอีกลูกหนึ่งนั่นก็คือลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกลูกเตะมุม เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็ ไม่ง่ายสำหรับทั้งคู่ โดยเฉพาะอาร์เซนอลเอง ผมว่าต้องการ 3 คะแนนเหมือนกัน ในการที่จะไล่จี้ติดทั้งอันดับที่ 2 อย่างลิเวอร์พูลและอันดับที่ 1 จากซิตี้ เพราะว่าถ้านัดนี้ยังคงสะดุดอยู่ ผมรู้สึกว่าระยะคะแนนจะห่างออกไปไกลเหมือนกัน ดังนั้นต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้สำหรับอาร์เซนอลมันไม่มีทางเลือกจริงๆ จะยากจะง่ายอาร์เซนอลต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ ส่วนนิวคาสเซิลเองนะครับในผลงานในลีกไม่ดีนะครับแพ้มา 2 นัดติดแล้ว 5 นัดหลังสุด นิวคาสเซิลไม่ชนะใครเลย ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเมื่อพบกับอาร์เซนอลผมเห็นหลาย ๆ ครั้งนิวคาสเซิลเล่นกับอาร์เซนอลมักทำได้ดีเสมอนะ คือสมาธิสำคัญในเกมนี้เดี๋ยวรอดูทั้งคู่แล้วกัน ผมว่า คนที่จะเปลี่ยนเกมของนิวคาสเซิลได้ก็คือบรูโน่ กิมาไลส์กับตัวของอิซักบอลยาวจากกิมาไลส์นี่นะครับที่มันจะพอไปถึงอิซักได้แล้วสร้างจังหวะปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็เป็นประตูได้เหมือนกัน ส่วนอาร์เซนอลก็ได้แหละครับเป็นซาก้าเป็น key หลักๆเลย ถ้าเขาเล่นได้แล้วเล่นได้ทำได้คมเหมือนกับในเกมกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลน่ากลัวมากครับวันนี้ แต่เหนืออื่นใดผมยังมองว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ในท้ายที่สุด ความแน่นอนของอาร์เซนอลแหละครับมันจะเป็นตัวตัดสินในวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ